สวัสดีค่ะ เรามาดูลักษณะนิสัยของคนเกิดวันเสาร์กันนะคะ คนเกิดวันเสาร์มักจะมีดวงชะตาคล้ายๆกับคนเกิดวันอังคารนะคะ คือดวงชะตาแข็งค่ะ แม้ช่วงใดที่ต้องเสียต้องตกยากได้พบอุปสรรคที่หนักหนาสาหัส คุณก็กลับมาแบบว่ายืนหยัดได้ด้วยตัวเองต่อสู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ และผ่านไปด้วยดีค่ะ ถึงแม้ว่าใครจะมาคิดร้าย ใครจะมาทำร้ายคุณเขาก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดนะคะ อุปนิสัยของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็จะมีลักษณะความเป็นผู้นำนะคะ หนักแน่น รักเกียรติถือศักดิ์ศรีของตนนะคะ และก็ไม่เคยคิดเอาเปรียบใครด้วยค่ะ เป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยันอดทนทำงานเก่งนะคะ และก็เป็นคนที่เสียสละจิตใจเด็ดเดี่ยว ยากที่จะแปลเปลี่ยนนะคะ โกรธยากค่ะ แต่ถ้าได้โกรธแล้วก็จะโกรธนานมากค่ะ เป็นคนยึดมั่นถือมั่นจริงๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆค่ะ มีความรู้ดีชอบความมั่นคงค่ะ ไม่ช่างพูดนะคะ ไม่ชอบพูด ไม่ชอบเจรจาด้วยค่ะ จะทำอะไรก็มักจะคิดก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะคะ ก็ หลักสำคัญก็จะมีความเจ้าชู้แต่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ นิสัยเข้มงวดไม่เหลวไหล ไม่ชอบแค้นเคืองใครใฝ่รู้มีความรับผิดชอบค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะ รับราชการนะคะ เป็นอาชีพที่มั่นคงมากเลยค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยโกหกใครง่ายๆนะคะ ค่ะ คนวันเสาร์นี่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า มี ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับ ใครนะคะที่ได้เกิดในวันเสาร์จะเป็นคนที่ดวงแข็งจริงๆค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้คนวันเสาร์โชคดีในทุกๆวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ